ในตอนนี้แอคเคกอก็ได้เอเลี่ยนไปถึง สี่ ตัวแล้ว และมันก็ขาดอีกแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น บอกเลยว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้โคตรมัน จัดมาให้ก็ถึง สาม ตอนรวด และเนื้อเรื่องในตอนนี้จะเป็นยังไง เตรียมตัวรับชมได้เลยครับ เปิดฉากมาที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ ตอนนี้เบนก็กำลังต่อสู้กับเยติตัวหนึ่ง โดยเจ้าหมอนี่ก็ถูกควบคุมโดยด็อกเตอร์แอนิมอลนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนดีคนเดิมของเรานี่เอง และครั้งนี้มันก็ไม่มีการเพิ่มเติมอะไรเลย ถูกพวกเบนกระทืบนี่ก็เป็นภาพที่เราเห็นอีกตามเคย ในขณะนั้นก็ได้มีหน่วยงานช่างประปาติดต่อเข้ามา บอกว่ามีเอเลี่ยนกำลังอาละวาดอยู่ในใจกลางเมืองเบลวูด โดยลักษณะของมันก็มีรูปร่างที่คล้ายเต่า แถมมันยังสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็นใบพัดได้อีกด้วย ดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่เอเลี่ยนธรรมดา ไม่นานพวกของเบนก็ได้มาถึงที่นี่พอดี ทั้ง สาม คนได้ช่วยกันจัดการกับเอเลี่ยนตัวนั้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีการโจมตีสวนกลับมาเลย เกวนก็จับสังเกตได้ว่าเหมือนว่ามันกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง เควินเลยใช้ตราช่างประปาในการแปลภาษา และก็ได้รู้ความจริงว่าสาเหตุที่เอเลี่ยนตัวนี้นั้นก่อจราจล เพราะคิดว่าฮีโร่ผู้โด่งดังของโลกอย่างเบนเทนนิสันต้องมาที่นี่แน่ๆ แหมมึงก็ใช้วิธีอื่นก็ได้มั้ง เอเลี่ยนตัวนี้มีชื่อว่ากาลาปากัส มาจากดาวที่แสนสงบอย่างอันดาบรา เขาต้องการมาขอความช่วยเหลือจากเบน เพราะว่าในตอนนี้กำลังถูกตามล่าโดยปีศาจอย่างแอคเครกอร์มันได้บุกไปที่ดวงดาวของเขา และก็ได้ดูดพลังงานจากเอเลี่ยนตัวอื่นไปจนหมด แถมมันยังสามารถใช้ความสามารถของเอเลี่ยนตัวนั้นได้อีกด้วย พลังของมันนี่คล้ายกับเควินเลย หลังจากที่อาราปากัสได้ถูกแอคเครกอร์จับตัวไป เขาก็ได้ถูกจับมาขังเอาไว้บนยานของมัน ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับเอเลี่ยนตัวอื่นที่ถูกจับมาขังเอาไว้ที่นี่เช่นกัน นั่นก็รวมถึงไบโววอนด้วย ทุกคนได้ถูกสกัดพลังเอาไว้ภายใต้ห้องสี่เหลี่ยมนี้ และพวกเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าไอเคกอร์นั้นจับพวกเขามาทำไม ทำไมไม่ยอมดูดพลังไปเลย แต่ไบโววอนก็ไม่สนใจอะไรแล้ว เขาต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ โดยที่เขาก็ได้ทำลายเครื่องสกัดพลัง และก็ได้พาทุกคนหนีออกมา หนีได้ไม่นานไอเคกอก็ได้จับตัวพวกเขาได้อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ก็ได้มีช่างประปาคนหนึ่งเข้ามาตรวจตรา เขาได้เห็นกับเอเลี่ยนทุกคนที่ถูกจับขังเอาไว้อยู่ และนี่ถือว่าเป็นการละเมิดข้อห้ามของกฎบัญญัติของอวกาศ พูดยังไม่ทันจบประโยคไอเคกอก็ได้จัดการกับช่างประปาคนนั้น แอนเดรียก็ได้ใช้พลังของเขาในการพังกำแพงและพาทุกคนหนีไป หลังจากนั้นทั้งห้าคนก็ได้ขโมยยานอวกาศของไอเคกอออกมา แต่ยานมันก็ได้เสียกลางทางและก็ตกลงมายังโลก ทั้งห้าคนได้แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของอาราปากัส ทางด้านของเบนก็ได้บอกเขาว่าพวกเราได้ช่วยไบโววันไปแล้ว โดยการติดต่อกับช่างประปาให้ไปส่งตัวที่บ้านเกิด และครั้งนี้ก็เป็นตาของคุณ เบนได้บันทึกพันธุกรรมของอาราปากัสลงไปในออมิทริก และก็ได้ติดต่อช่างประปาให้มาพาตัวเขากลับบ้าน อาราปากัสก็รู้สึกซาบซึ้งกับน้ำใจในครั้งนี้มากๆ แต่ในขณะที่เขาอยู่บนยานกับช่างประปาสองคน ความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย ช่างประปาคนนั้นก็คือแอคเคกอของเรานี่เอง เรียกได้ว่าโคตรของโคตรซวยของแท้ จากนั้นหลายวันผ่านมา ภาพก็ได้ตัดมาที่โรงงานแห่งหนึ่ง ก็ได้มีชายคนหนึ่งเสนอรางวัลก้อนโต ให้กับคนที่เอาตัวเขาออกจากชุดเกราะนี้ได้ แต่ชุดนั้นมันก็แข็งมากๆ ไม่ว่าจะเอาค้อนหรือมีดหรือเลื่อย ก็ไม่สามารถทำให้ชุดนั้นมีร่องรอยได้เลย เควินเองก็ได้มาที่นี่ด้วย เพราะว่าเขาก็ต้องการเงินรางวัลเหมือนกัน เขาก็ได้ดูดซับแร่ออสโมเซียม และเตรียมตัวที่จะผ่าชุดเกราะ แต่ตราช่างประปาของเขาก็ได้แจ้งเตือน ว่ามีคลื่นรังสีอันตรายที่อยู่แถวนี้ เควินก็ได้ถามว่าในตัวของแกมีอะไร แต่มันก็ไม่ยอมพูดและบอกให้เควินรีบพาออกมาเหอะแต่เควินก็ไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้นถ้ามึงไม่ยอมบอกกูเขา no สน no care และเตรียมตัวที่จะกลับบ้านไอ้เจ้าหมอนั่นจึงรีบสั่งให้ลูกน้องจับตัวเควินเอาไว้และมันก็ได้แย่งแร่ออสโมเซียมมาได้สำเร็จแร่นี้น่าจะเป็นแร่ที่แข็งแรงที่สุดในจักรวาลแล้วมั้งทางด้านของเควินที่หนีออกมาได้ก็รีบนำเรื่องนี้มาแจ้งกับพวกเบนว่าฉันเจอเอเลี่ยนในรายชื่อที่หายไปตัวหนึ่งโดยมันก็จะมีชื่อว่าแพนดอร์เขาได้เตือนกับทุกคนไม่ว่าอะไรจะอยู่ในเกาะนั้นก็ห้ามปล่อยมันออกมาเด็ดขาดเวนก็ได้ถามแล้วจะช่วยเขาได้ยังไงเควินก็บอกว่าช่วยช่วยอะไรกันกูจะไปกระทืบมันอยู่เนี่ยต่อมาทั้งสามคนก็ได้มุ่งหน้าไปที่โรงงานนั่นแต่เมื่อมาถึงก็ไม่เห็นมีใครอยู่ที่นี่แล้วเกวนจะได้ใช้พลังจิตของเธอในการตามหาและก็ได้เห็นว่าตอนนี้พวกมันกำลังอยู่ใต้อุโมงค์ทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันเกวนก็พยายามบอกกับเอเลี่ยนตัวนั้นว่าที่พวกเรามาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการที่จะช่วยคุณแต่มันก็ไม่ยอมฟังเลยและก็ได้โจมตีสวนกลับมาเบนก็ได้บอกว่ามึงทำอะไรเพื่อนกูเขาได้กลายร่างเป็นอัลติเมทยูมังกซอก่อนที่จะได้ทำการรัวปืนใหญ่ยิงใส่พวกมันและแนวเสาอุโมงค์นี่พังไปหมดเลยนะครับทางด้านพวกแพนดอที่หนีออกมาได้มันก็ได้ใช้เครื่องเจาะที่มีประสิทธิภาพแรงสูงในการที่จะผ่าชุดเกราะนี้ออกมาแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเครื่องนี้ถึงกับพังไปเลยนะแพนดอก็ได้บอกกับพวกลูกสมุนว่าต้องใช้แร่ออสโมเซียมเท่านั้นถึงจะสามารถผ่าชุดเกราะของฉันได้พวกลูกน้องจะได้บุกไปตามหาเควินและก็ได้บุกชนรถของเขาจนพลิกคว่ำและเมื่อเควินตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับแร่ออสโมเซียมที่อยู่ข้างๆเขาก็ได้บอกกับพวกแพนดอว่านี่มึงเห็นกูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอแต่มันก็ช่วยไม่ได้เควินก็ต้องดูดซับและไปต่อสู้พวกมันในระหว่างที่เขากำลังง้างที่จะฟันแพนดอก็ได้ผลิกตัวเองมารับเอาไว้ชุดเกราะที่ว่าแข็งนักแข็งหนาถูกการโจมตีของแร่ออสโมเซียมเข้าไปและน้ำซาชุดเกราะนี้พังไปเลยและในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมายึดเหนี่ยวแพนดอได้อีกต่อไปจากนั้นมันก็ได้เผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาเรียกได้ว่าตัวของมันเต็มไปด้วยประสิทธิภาพของรังสีเควินที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงขั้นกุมขมับเลยนะว่ากูทำอะไรลงไปวะเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นพวกของเบนก็ได้ตามมาถึงพอดีในระหว่างที่เบนกำลังจะแปลงร่างเข้าไปต่อสู้เอาเมที่ของเขาก็ได้มาเป็นจักอะไรอีกแล้วมันพบพันธุกรรมที่ไม่ตรงกับข้อมูลทางด้านของแพนดอร์ตอนนี้ก็ดีใจใหญ่เลยนะมันได้เข้าไปดูดไฟฟ้าที่อยู่แถวๆนั้นและบอกว่าตอนนี้ข้าไม่อยากกลับดาวของตัวเองแล้วเพราะว่าโลกของพระเจ้ามีพลังงานให้ดูดอย่างกับบุฟเฟ่เอาไปที่ของเบนก็ได้เก็บพันธุกรรมของมันและตอนนี้มันก็สามารถแปลงร่างได้แล้วเบนไม่รอช้าที่แปลงร่างเป็นเจ็ตเรย์เข้าไปต่อสู้กับมันแต่แพนดอร์ตอนนี้มันก็ไม่สนใจอะไรแล้วมันได้โจมตีใส่ทุกคนที่อยู่แถวนั้นรวมถึงลูกน้องของตัวมันเองด้วยแถมในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะโชคดีเหลือบไปเห็นโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณแถวนั้นเมื่อจัดการกับพวกเบนเสร็จมันก็ได้รีบมุ่งหน้าไปและถ้าปล่อยให้มันดูดพลังงานที่นั่นไปจนหมดโลกนี้ถึงคราวอวสานของจริงแน่ๆเบนได้ทำการเปลี่ยนร่างเป็นไบวอนและก็ได้ตีเนียนเข้าไปเจรจากับแพนดอร์คุยกันในท่าไหนวันนี้ทำไมจบด้วยการต่อสู้กันในตอนนี้ที่โรงงานก็ได้เกิดการชุลมุนคนงานที่นั่นก็ได้พากันวิ่งหนีไปหมดเบนก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นบิ๊กชิลแล้วเข้าไปต่อสู้ในขณะนั้นเกวนและเควินก็ได้เข้ามาช่วยด้วยทั้งสามคนได้ร่วมมือกันต่อสู้กับมันและพยายามยัดมันใส่ชุดเกราะเหมือนเดิมแต่พลังของมันในตอนนี้ก็เยอะมากๆเพราะว่าดูดพลังงานมาจนถึงขีดสุดจนขนาดตัวของมันที่ขยายจนใหญ่ยักษ์เควินที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดเข้าไปในตัวของมันและก็ได้ดูดพลังงานกลับคืนมาจนขนาดตัวของมันที่หดเหลือเท่าเดิมจากนั้นเบนก็ได้เข้ามาเสริมและแปลงร่างเป็นอัลติเมทแคนนอนบอลเขาได้ยัดทั้งสองเข้าไปในตัวและก็ได้เด้งดึงๆไปมาสุดท้ายมันก็ได้ถูกจับยัดเข้าไปในชุดเกราะเหมือนเดิมและหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้เรียกตัวช่างประปามารับตัวแพนดอร์กลับไป ในระหว่างที่กำลังขับยานอยู่นั้น พวกของแอเคกอก็ได้บุกโจมตียานของช่างประปา และแพนดอก็ถูกชิงตัวกลับไปเหมือนเดิม ในตอนนี้ไม่ได้เอเลี่ยนไปครอบครองถึงสามตัวแล้ว และตัวที่สี่ก็คงจะตามมาในอีกไม่ช้า จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปราสาทของเราอัศวิน วันนี้ก็เป็นวันชิวๆวันสบายๆ ที่อาจิตพ่อค้าสุดโรคจิตของเราได้ออกงานอีกแล้วมันได้มาเสนอขายประกันให้กับพวกเราอัศวิน ว่าทุกอย่างที่เป็นของพวกนายมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เพียงแค่จ่ายเงินให้ฉันเดือนละแค่หนึ่งแสนเหรียญ แต่พวกอัศวินมันก็ไม่เอา มึงมารั่วอะไรแถวนี้เนี่ย ในขณะที่มันง้างดาบกำลังจะฟันอาจิต แผ่นดินก็ได้เกิดการสั่นไหว และปราสาทก็ได้ถล่มลงมา และนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไร ปริศนาชักเกิดขึ้นบ่อยแล้วนะพักนี้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปหาเบน ที่ตอนนี้กำลังถูกรายล้อมไปด้วยแฟนคลับ เพราะวันนี้เขาได้เปิดตัวสินค้าใหม่เป็นของตัวเอง นั่นก็คือน้ำปั่นรสชาติเอเลี่ยน และในขณะที่เขากำลังให้สัมภาษณ์กับพวกนักข่าว พวกอัศวินมันก็ได้บุกเข้ามา พวกมันได้บุกมาชิงน้ำปั่นรสชาติเบนเทน และพวกเบนมันจะยอมไม่ทำแบบนั้นหรอ ทั้งสองฝ่ายจึงได้เปิดฉากแย่งชิงกัน พวกอัศวินมันก็ได้บอกว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันขึ้นอยู่กับชีวิตของพวกเราเลยนะ สุดท้ายพวกมันก็ได้แย่งชิงน้ำปั่นและหนีออกไปได้ เกวนก็ได้ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อ เบนจึงได้พาทุกคนมาหาจิมมี่ เพราะว่าเขาน่าจะรู้เรื่องพวกอัศวินดี จิมมี่ก็ได้บอกว่าพักนี้พวกอัศวินเริ่มทำตัวแปลกๆ พวกมันเริ่มปล้นอะไรที่ปัญญาอ่อน ทั้งพิซซ่าวิดีโอเกม หรือแม้กระทั่งเบอร์ริโทส เบนจะได้ขอข้อมูลที่อยู่จากจิมมี่ และเมื่อไปถึงที่นั่นก็ไม่มีแล้ว ปราสาทของพวกอัศวินได้ถูกทำลายไปจนหมด คืนนั้นเองพวกของเบนก็ได้บุกไปที่ปราสาทอีกที่หนึ่ง พวกเขาได้เข้าไปจัดการพวกอัศวินที่เฝ้ายาม จนสามารถบุกเข้ามาในตัวปราสาทได้ และพวกเขาต้องพบความจริงว่าไออาจิตในตอนนี้มันเป็นเหมือนราชาพวกอัศวินไปแล้ว เควินก็ได้ถามกับอาจิตว่านี่มึงจะมาไม้ไหนอีกวะเนี่ย มันก็บอกว่าไม่มีไม้อะไรทั้งนั้น พร้อมกับเอาเงินที่ยืมเควินมาทั้งหมดคืน เควินถึงกับเปลี่ยนสีหน้าเลยนะ เพราะว่าเรื่องเงินใครๆก็ชอบ แต่เขาก็ต้องตั้งสติเอาไว้ก่อน และก็ได้เข้าไปถามกับอาจิตว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ในขณะที่เควินกำลังจะง้างหมัดต่อยมัน แอนเดรียก็ได้เข้ามาขัดขวางเขาไว้ ซึ่งนี่คือเพื่อนใหม่ของอาจิตของเรานี่เอง และที่มันมีบารมีมากถึงขนาดนี้ ก็เพราะว่ามีแอนเดรียคอยหนุนหลังอยู่ อาจิตได้เล่าว่าเขาได้เจอแอนเดรียตอนหลงทาง และแอนเดรียก็มีพลังที่สามารถทำให้แผ่นดินไหวได้ จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนรักกัน เกวนก็ได้ด่าว่าแล้วมึงก็ใช้มันในการทำเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยนะ แบบนี้มันแย่มากๆเลยนะเว้ย อาจิตก็บอกว่าฉันไม่ได้บังคับเขาเลย แอนเดรียจะไปตอนไหนก็ได้ แต่เขาอยากอยู่กับฉันเอง เบนก็ได้เก็บพันธุกรรมของแอนเดรียไว้ ในขณะนั้นก็ได้มีอัศวินคนหนึ่งเดินเข้ามา และเขาก็มีชื่อว่าเซอร์ดากอนเนต ดูทรงแล้วน่าจะเป็นรุ่นใหญ่แน่นอน อาจิตก็ได้ถามว่ามึงมาทำอะไรในปราสาทของกู ดากอนเนตก็ได้ถามว่าปราสาทของมึงเหรอ เขาได้สั่งให้พวกอัศวินทำการโจมตีใส่พวกอาจิต อาจิตก็ถึงกับเวิร์ดนะนี่มึงรุ่นใหญ่จริงๆนี่หว่า สุดท้ายสันดานจริงมันก็ได้เผยออกมา อาจิตได้หักหลังทุกคนรวมถึงแอนเดรียด้วย และก็ใส่ร้ายพวกเบนว่าพวกเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนสั่งการแอนเดรีย ถึงแม้ว่าอาจิตจะแถขนาดไหน สุดท้ายเขาก็ได้ถูกจับตัวมาขังเอาไว้กับพวกเบน เควินก็บอกว่ามึงนี่มันสุดคนจริงๆเลยว่ะ หักหลังได้แม้กระทั่งเพื่อนที่ช่วยเหลือ อาจิตก็ได้ขอร้องกับพวกเบนว่าให้ไปช่วยแอนเดรียด้วย ไม่งั้นพวกอัศวินต้องทำให้เขาตายแน่ๆ จากนั้นพวกเบนก็ได้พากันแหกคุกออกไป และก็ได้เห็นว่าตอนนี้แอนเดรียนั้นกำลังจะถูกประหาร อาจิตที่รู้สึกกลัวๆจึงจะแอบตีเนียนหนีออกไป แต่เควินก็รู้ทันมัน และก็ได้จับมันปาไปกลางวงเลยนะทันใดนั้นการชุลมุนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เบนก็ได้แปลร่างเป็นสวอมไฟเยอร์เข้าไปต่อสู้ ส่วนเควินก็ได้เข้าไปช่วยแอนเดรีย ทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากต่อสู้กัน ทางด้านของพวกอัศวินที่รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ ก็เลยวางระเบิดเอาไว้และหนีไป ในตอนนี้พวกของเบนนั้นถึงคราวจนมุม เพราะว่าถ้าหนีไปตอนนี้ก็ไม่น่าพ้นแรงระเบิด ในขณะนั้นแอนเดียก็ได้เดินออกมา และบอกว่าถึงคราวที่แอนเดียต้องช่วยอาจิตแล้ว เขาอาสาที่ใช้พลังของเขาในการต้านแรงระเบิดนี้เอาไว้ และมันก็น่าจะมากพอที่ทำให้ทุกคนนั้นปลอดภัย สุดท้ายแล้วระเบิดก็ได้ทำงาน ปราสาททางหลังก็ได้พังทลายจมสู่ใต้ดิน หลังจากแรงระเบิดได้หยุดลงแล้ว อาจิตมันก็พยายามขุดหาอะไรบางอย่าง ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นแอนเดรีย แต่ที่ไหนได้มันกลับหาเงินซะแบบนั้น เควินที่โมโหมากๆก็เลยเข้าไปซัดหน้ามัน แอนเดรียไว้ใจมึงขนาดนั้นมึงยังหักหลังเขาได้อีก เขาช่วยนายเขาช่วยทุกคนเอาไว้ และเขาต้องตาย แต่อาจิตมันก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ใครจะตายก็ช่างแม่งมันดิ จริง ๆ แล้วอาจิตมันไม่ใช่หนูนะครับ แต่มันคือ หลังจากที่ทุกคนกลับไปแล้ว แอคเคกอก็ได้มาถึงที่นี่ เขาได้ค้นซากปรักหักพัง และก็ได้เจอตัวของแอนเดรียที่กำลังนอนร่อแร่ แอคเคกอก็ได้นำตัวของเขาไป ตอนนี้มันได้เอเลี่ยนไปถึง สี่ ตัวแล้ว และก็เหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น และความสนุกก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่ว่าผมต้องตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามเลยเพื่อรับชมตอนต่อไป เดี๋ยวจะมาทำต่อไวๆเลย บอกเลยในเรื่องต่อจากนี้นี่โคตรมัน ใครที่ไม่กดติดตามนี่พลาดเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย